เมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งเดินทางไปในจักรวาลต่างๆ เพื่อสังหารทุกคนที่เป็นเหมือนกับเขา และดึงเอาพลังชีวิตของคนเหล่านั้นให้มารวมอยู่ในที่เดียว จึงทำให้เขานั้นมีความแข็งแกร่ง และว่องไวมากกว่าคนปกติ เขาสังหารคนไปแล้วกว่า 123 คน และเขาต้องการสังหารอีกแค่คนเดียวเท่านั้น แต่อีกคนที่เหลือก็ได้รับพลังเหล่านั้นมาเช่นกัน การต่อสู้ของชายสองคนที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลจึงได้เริ่มต้นขึ้น และคลิปนี้เป็นสปอยหนังเรื่อง The One เดี่ยวมหาประลัย ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ PingWie Studio ด้วยนะครับ ณ จักรวาลแห่งหนึ่ง นักโทษชายชาวเอเชียคนหนึ่งกำลังถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ควบคุมตัวเพื่อย้ายเขาไปยังที่คุมขังใหม่ เมื่อออกมาถึงลานจอดรถ ไฟก็เกิดดับ และนักโทษคนนี้ก็ถูกยิงเข้าที่หัวทันที ตำรวจก็พากันรัวกระสุนไปยังที่ช่องแอร์ จากนั้นพวกเขาก็เดินไปตรวจดูใกล้ๆ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ แต่จู่ๆก็มีมือยื่นออกมา และยิงปืนเข้าใส่ตำรวจทันที ตำรวจที่เหลือก็ระดมยิงปืนเข้าใส่อีกครั้ง และก็มีชายคนหนึ่งกระโดดออกมาจากข้างใน เขาเข้าจัดการกับตำรวจทันที ตัวเขานั้นเร็วยิ่งกว่ากระสุนมาก เขามีชื่อว่ายูลอ เขานั้นมาจากอีกจักรวาลหนึ่ง เพื่อตามล่าทุกคนที่เหมือนกับเขา ยูลอมีความแข็งแกร่งและว่องไวเป็นอย่างมาก เขาจัดการกับตำรวจจนหมดทุกคน จากนั้นเขาก็รีบวิ่งหนีออกมา ความเร็วของเขานั้นเร็วยิ่งกว่ารถซะอีก แต่ก็มีชายสองคนแอบสะกดรอยตามยูลออยู่ พวกเขารีบขับรถตามไปทันที คนซ้ายมีชื่อว่าเฟรด ส่วนคนขวานั้นชื่อเฮนรี่ ทั้งสองคนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของสหจักรวาล และพวกเขาก็กำลังตามจับตัวยูลออยู่ เฟรดก็ไล่ตามยูลอมาทัน และเข้าขัดขวางยูลอ ก่อนที่เขาจะทำการเปิดประตูมิติเพื่อหนีไปที่อื่น แต่ยูลอนั้นก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรเฟรดเลยสักนิด เฟรดนั้นก็สั่งให้ยูลอยกมือขึ้น จู่ๆเฮนรี่ก็ขับรถทะลุบ้านออกมา และพุ่งเข้าชนยูลอเต็มๆ พวกเขาเข้าควบคุมตัวยูลอทันที และทันใดนั้น ประตูมิติก็เปิดออกพอดี ร่างของพวกเขาทั้ง3คนก็ถูกดูดเข้าไปยังรูหนอนแห่งจักรวาล ทั้ง3คนได้เดินทางมาถึงยังหน่วยพิทักษ์สหจักรวาล ยูลอก็ถูกเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมตัวทันที เขาถูกนำตัวเข้ารับพิจารณาคดี ยูลอนั้นได้เดินทางไปยังจักรวาลต่างๆ และสังหารทุกคนที่เป็นเหมือนกับเขา ซึ่งเขานั้นสังหารไปแล้วกว่า 123 คน ยูลอยังคงฝึกฝนการต่อสู้ แม้ในขณะที่เขาถูกคุมขังอยู่ เฮนรี่ก็ได้มาหาเขา และพยายามพูดเตือนสติให้กับยูลอ เพราะทั้งสองคนนั้นเคยเป็นคู่หูกันมาก่อน ยูลอก็บอกว่าเมื่อเขาได้ฆ่าคนที่เป็นเหมือนกับเขา เขาจะได้รับพลังชีวิตของคนคนนั้น และมันก็ทำให้เขานั้นแข็งแรงขึ้น ว่องไวขึ้น และฉลาดขึ้น เขาจะไม่หยุด เพราะเขาต้องการฆ่าอีกเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น แต่เฮนรี่ก็บอกว่ามันจะไม่มีทางได้เกิดขึ้นแน่ ยูลอถูกจับตัวมานั่งบนเก้าอี้ เพื่อเตรียมตัวถูกส่งไปคุมขังยังจักรวาลเฮดิส เจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อหาต่างๆให้เขาฟัง ทั้งการเดินทางข้ามจักรวาลโดยไม่ได้รับอนุญาต และการฆาตกรรมผู้คนไปกว่า100 ราย และโทษของเขาคือการถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในจักรวาลเฮดิสอันห่างไกล ภายในห้องนั้นก็มีหลายคนที่เข้ามารับฟังการตัดสินในครั้งนี้ และก็มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอนั้นก็คือแฟนของยูลอ และเธอก็ได้เตรียมแผนการที่จะช่วยยูลอให้หนีไป เธอปล่อยหนูที่มีระเบิดติดเอาไว้ ออกมาจากรองเท้าของเธอ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็ได้มองเห็นหนูที่กำลังเดินอยู่ เขาพยายามจะเข้าไปจับมัน และหญิงสาวคนนั้นก็ได้จุดชนวนระเบิดทันที แรงระเบิดทำให้ทุกคนนั้นกระเด็นไปคนละทาง ยูลอก็สามารถหลุดจากพันธนาการได้ เขาจัดการกับเจ้าหน้าที่ทุกคนภายในห้อง และเปลี่ยนพิกัดปลายทางของอุโมงค์มิติ และเขาก็ออกเดินทางไปยังจักรวาลอื่นทันที ณ จักรวาลแห่งหนึ่ง เกตเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ พวกเขากำลังจะเคลื่อนย้ายนักโทษชายคนหนึ่งไปยังที่คุมขังอื่น เมื่อมาถึงลานจอดรถ เกตก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่าง และจู่ๆไฟก็ดับลง ยูลอที่แอบอยู่ก็ยิงปืนใส่เกต แต่เกตก็ยังสามารถหลบได้ และก็ได้ยิงตอบโต้กลับไป เพื่อนๆของเกตก็เข้าไปสำรวจดูใกล้ๆ ยูลอก็ยื่นมือออกมา และยิงปืนใส่พวกเขา เกตก็ได้ขึ้นมาบนรถ และถอยรถให้ไปชนกับช่องแอร์ ยูลอนั้นก็ตกลงมาข้างล่าง เมื่อเกตหันมาก็ตกใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เห็นคนร้ายที่หน้าตาเหมือนกับเขา ยูลอก็วิ่งหนีออกมาข้างนอก โดยมีเกตที่กำลังวิ่งตามเข้าไป ยูลอก็กระโดดข้ามกำแพงสูงไปได้อย่างสบายๆ เกตก็พยายามที่จะกระโดดข้ามตามไป เมื่อเขาลงมาอีกฝั่ง เขาก็ถึงกับอึ้ง ยูลอก็บอกเกตว่านายไม่ได้บ้าหรอก เกตก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออก และยูลอก็ยิงปืนใส่เกตทันที เกตก็ล้มลงไปกับพื้น ยูลอก็กำลังจะเข้าไปยิงซ้ำ แต่เฟสกับเฮนรี่ก็โผล่มาได้ทันเวลา ยูลอก็เลยต้องรีบหนีไป ส่วนเกตนั้นก็ค่อยๆหมดสติและสลบไป ทีเคภรรยาของเกต เธอกำลังรีบไปโรงพยาบาล พอได้รับข่าวว่าเกตนั้นถูกยิง เมื่อเธอเปิดประตูออกมา ก็พบว่าเกตนั้นมาอยู่ที่หน้าบ้าน เกตก็บอกว่าเขานั้นปลอดภัยดี ทีเคก็ถามว่าหมอได้ตรวจคุณหรือยัง เกตก็บอกว่าเขาไม่เป็นอะไร เพราะเขานั้นใส่เสื้อเกราะกันกระสุน ทีเคก็บอกว่ายังไงเกตก็ต้องไปให้หมอตรวจดูก่อน เกตก็บอกว่าเขาขออาบน้ำก่อนละกัน เกตเข้ามาในห้อง และเริ่มร่ายรำกระบวนท่าของกังฟู และยูลอ เขาก็กำลังฝึกฝนกังฟูอยู่เช่นกัน เกตกับทีเคก็มาที่โรงพยาบาล เพื่อนๆก็ถามถึงอาการของเขาว่าเป็นยังไงบ้าง เกตก็บอกว่าเขานั้นสบายดี เพื่อนก็บอกว่าเกตเป็นเพียงคนเดียวที่เห็นหน้าของคนร้าย เขาจึงอยากให้เกตช่วยบอกรูปพรรณของคนร้ายให้กับเขา เกตก็คิดว่าบอกไปคงไม่มีใครเชื่อแน่ๆ ก็เลยโกหกไปว่ามันมืด จนทำให้เขานั้นมองไม่เห็น ทีเคก็รู้ว่าเกตกำลังโกหก เธอก็เลยขอให้เกตไว้ใจ และบอกความจริงให้เธอรู้ เกตก็บอกว่าเขานั้นตกเป็นเป้าหมาย และคนร้ายนั้นก็มีหน้าตาเหมือนกับเขาเลย ทีเคก็บอกว่าเกตอาจจะตื่นเต้นมากไป จนทำให้เขานั้นเห็นภาพหลอน เกตก็ถูกพาตัวไปยังห้องเอ็กซเรย์และดูเหมือนว่าเขาจะสัมผัสได้ว่ายูลอก็อยู่ที่นี่เช่นกัน เมื่อมาถึงห้องเอ็กซเรย์หมอก็บอกให้เกตนั้นถอดแหวนแต่งงานออกด้วย เกตก็ถอดมันออก และฝากมันไว้กับทีเค เกตก็ถูกนำตัวเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ยูลอก็เข้ามาและจ่อปืนไปที่หมอทันที แต่เฟสกับเฮนรี่ก็เข้ามาพอดี ยูลอก็ยิงปืนใส่ทั้งคู่ เฟสกับเฮนรี่ก็เลยยิงสวนกลับ แต่ยูลอก็ยังสามารถหลบกระสุนได้ เกตก็ตกใจที่ได้ยินเสียงปืน และพวกตำรวจก็ได้ยินเช่นกัน เกตก็รีบมาหลบอยู่หลังเครื่องเอ็กซเรย์ พวกตำรวจก็รีบเข้ามาดูเหตุการณ์ที่ห้องวงจรปิด ยูลอก็เดินหาตัวเกต แต่เกตก็หาจังหวะเข้าโจมตีเขา และพยายามต่อสู้เพื่อหาทางหนีไปให้ได้ ยูลอกำลังจะยิงเกตอีกครั้ง แต่ปืนก็ดันถูกแม่เหล็กแรงสูง จากเครื่องเอ็กซเรย์ดูดติดเข้าไป ยูลอพยายามที่จะเข้าไปหยิบมันออกมา เฟสกับเฮนรี่ก็รีบเข้าไปขัดขวางเขาทันที ยูลอก็บอกว่าถ้านายฆ่าฉัน นายก็จะต้องฆ่าอีกร่างหนึ่งด้วย เกตก็งงไปหมดว่ามันคือเรื่องอะไรกันแน่ จู่ๆ ก็มีตำรวจเข้ามาในห้อง ยูลอจึงใช้จังหวะนี้พังเครื่อง และเข้าไปหยิบปืนทันที จากนั้นเขาก็กระโดดกลับมา และยิงตำรวจคนนั้นจนเสียชีวิต และเขาก็รีบวิ่งหนีออกมาจากห้อง ทีเคกับตำรวจก็พากันตกใจ เพราะคิดว่ายูลอนั้นคือเกต เฟสกับเฮนรี่ก็บอกให้เกตอย่าไปไหน และพวกเขาก็รีบตามยูลอไปทันที เกตก็รีบเปลี่ยนชุด และออกมาจากห้อง โดยที่ไม่มีใครทันเห็นตอนที่เขานั้นออกมา เกตก็เดินมาและก็พบกับเพื่อนตำรวจของเขา เพื่อนตำรวจก็คิดว่าเขานั้นเสียสติไปแล้ว และเตรียมที่จะเข้าจับกุมตัวของเขา เกตก็พยายามจะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับพวกเขาฟัง แต่ภาพที่เห็นทำให้ไม่มีใครอยากจะเชื่อเกตเลย หมอคนหนึงก็แอบเข้ามา และจะฉีดยาสลบใส่เกตจากด้านหลัง แต่เกตก็ยังสามารถป้องกันตัวเอาไว้ได้ พวกตำรวจก็ตรงเข้าหาเกตทันที แต่ด้วยความว่องไวของเขา จึงทำให้ไม่มีใครสามารถจับตัวเขาได้ เกตก็จับเพื่อนตำรวจล็อกใส่กุญแจมือเอาไว้เกือบทุกคน ตำรวจอีกคนก็ตรงเข้าล็อกตัวเกตด้วยปืน แต่เกตก็สามารถงอปืนได้อย่างสบายๆ และผลักเพื่อนของเขาจนกระเด็น ตอนนี้พลังของเขานั้นมีมากพอๆกับยูลอ ทีเคก็บอกให้เกตนั้นกลับไปที่บ้าน เกตก็เลยรีบหนีออกไปจากโรงพยาบาล เฟรดกับเฮนรี่ก็มาวางแผนกัน โดยให้เฟรดนั้นไปตามจับเกต ส่วนเฮนรี่นั้นไปตามจับยูลอ เฮนรี่ก็ได้นำระเบิดออกมา และบอกว่าถ้าไฟเขียวเปลี่ยนเป็นสีแดง แปลว่ายูลอนั้นตายพร้อมกับเขา และจากนั้นเฟรดต้องลงมือฆ่าเกตทันที เกตหลบหนีออกมา และแอบขึ้นไปบนรถพยาบาล เฟรดที่แอบดูอยู่ก็รีบตามเข้าไปทันที ยูลอก็ขโมยรถ และก็กำลังตามล่าตัวเกต เฮนรี่ที่แอบอยู่ในรถก็โผล่ออกมา และได้เล็งปืนไปจ่อที่เขา เกตก็มาถึงที่สถานีรถไฟ เฟรดนั้นก็รีบตามเข้าไปทันที แต่เกตก็รู้ตัวและถีบเฟรดจนกระเด็น เกตก็ถามเฟรดว่าเขาเป็นใคร เฟรดก็บอกให้เกตใจเย็นๆก่อน และเขาจะอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เฟรดก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยพิทักษ์จักรวาล แต่เกตก็คิดว่าเฟรดนั้นเป็นบ้า เฟรดก็บอกว่ายูลอนั้นเดินทางไปในจักรวาลต่างๆ เพื่อตามล่าทุกคนที่เหมือนกับเขา และทุกครั้งที่เขาฆ่าใครได้สำเร็จ พลังงานของคนคนนั้นจะถูกแบ่งถ่ายให้กับทุกคนที่ยังเหลือ และตอนนี้เกตก็เป็นคนสุดท้ายที่ยูลอต้องการฆ่า เฮนรี่ก็บอกให้ยูลอนั้นมอบตัวซะ แต่ยูลอก็ตอบโต้กลับด้วยความเร็ว และทำให้รถนั้นเสียหลักและตกข้างทาง ยูลอลงมาจากรถ เฮนรี่ก็ตรงเข้าต่อสู้กับเขา แต่ด้วยความแข็งแกร่งของเขา เฮนรี่จึงไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย ยูลอก็อัดเฮนรี่จนลงไปนอนกับพื้น เฮนรี่จึงหยิบระเบิดออกมาและกดมัน ยูลอก็ใช้ความไวตรงเข้าไป และฆ่าเฮนรี่ทันที จากนั้นเขาก็ปลดชนวนระเบิดออก เฟรดก็ได้รับสัญญาณ และก็คิดว่าเฮนรี่นั้นฆ่ายูลอได้สำเร็จ เขาจึงนำปืนออกมา และเตรียมที่จะฆ่าเกตทันที เฟรดก็เดินตามเกตไป และเล็งปืนไปที่เขา เกตก็หันหลังกลับมา เฟรดก็ไม่กล้าที่จะยิงเขา และเขาก็บอกว่าเขามาที่นี่เพื่อช่วยเกต เกตก็ไม่สนใจ และก็เดินจากไปทันทีตำรวจก็ขับรถมา และสั่งให้ยูลอนั้นห้ามขยับ ยูลอก็ไม่ฟัง และเดินตรงเข้าหาตำรวจทันที ตำรวจชักปืนขึ้นมาและสั่งให้เขาหยุด และก็มีตำรวจอีก2คนที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาสมทบ ยูลอก็วิ่งตรงเข้าไปทันที และใช้มือเปล่าของเขาในการหยุดรถ จากนั้นเขาก็กระโดดขึ้นไป และเตะตำรวจทั้งสองคนในอากาศ เขาใช้มือหยิบรถขึ้นมา และฟาดเข้าไปที่ตำรวจทั้งสองคน ตำรวจก็ยิงปืนใส่เขา แต่เขาก็ยังสามารถหลบได้ และยูลอก็ใช้มอเตอร์ไซค์ทั้งสองคัน ฟาดเข้าไปที่ตัวของตำรวจ เพื่อนของเกตก็ได้พาทีเคกลับมาที่บ้าน และพวกเขาก็ช่วยกันสำรวจว่ามีใครแอบอยู่ข้างในหรือเปล่า ทีเคก็บอกว่าเธอนั้นขอเข้าห้องน้ำไปทำธุระส่วนตัวสักหน่อย ตำรวจก็เลยบอกว่าเขาจะออกไปรอที่หน้าห้อง ทีเคก็สังเกตเห็นเศษกระจกที่อยู่บนพื้น และเธอก็มองขึ้นไปบนเพดาน และก็คิดว่าเกตน่าจะเข้าไปแอบอยู่ข้างใน เมื่อเธอเปิดมันออก ยูลอก็โผล่หน้าออกมา แต่ทีเคก็คิดว่าเขาคือเกต ยูลอก็บอกว่าเขาต้องการปืนไว้ป้องกันตัว ทีเคก็เลยเดินไปหยิบมันมาให้ เกตก็กำลังกลับมาที่บ้านพอดี ทีเคก็ได้ยินเสียงหมาเห่า เธอจึงมองออกไปที่หน้าต่าง และเธอก็เห็นว่ามีเกตอีกคนที่กำลังซ่อนตัวอยู่บนหลังคา ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าที่เกตพูดนั้นเป็นเรื่องจริง ทีเคก็เดินมาหายูลอ และเธอก็หลอกถามเขาไปว่าจำวันแรกที่เราเจอกันที่ร้านหนังสือได้ไหม ยูลอก็ตอบว่าจำได้ ถ้าย้อนกลับไปผมก็จะเข้าไปที่นั่นอยู่ดี ทีเคก็เลยจ่อปืนไปที่เขาทันที และบอกว่ามันไม่ใช่ร้านหนังสือ ยูลอก็เลยรีบเข้าไปแย่งปืน ตำรวจได้ยินเสียงก็เข้ามาในห้อง และเขาก็ถูกยูลอยิงปืนใส่ทันที จากนั้นเขาก็จับตัวทีเคมาที่หน้าต่าง โดยมีเกตที่กำลังมองดูอยู่ข้างล่าง ยูลอก็ได้ฆ่าทีเคทันที พวกตำรวจก็เข้ามาในห้อง ยูลอก็กระโดดออกจากหน้าต่าง และหนีไปทันที เกตนั้นทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ในใจของเขาเต็มไปด้วยความแค้น เกตวิ่งหนีตำรวจออกมา เฟสก็รีบขับรถมารับเขา เกตก็แค้นยูลอเป็นอย่างมาก เฟสก็คอยบอกให้เขานั้นใจเย็นๆ ทั้งคู่ก็มาแวะเติมน้ำมันรถ เฟสก็บอกว่าในอีก1ชั่วโมง ประตูมิติก็จะเปิดอีกครั้ง เพราะฉะนั้นเราจะไปจับตัวเขาที่นั่น เกตเนี่ยก็ระบายอารมณ์โดยการไปเตะเสาไฟจนหักลงมา เจ้าของปั๊มก็ออกมาโวยวาย ซึ่งเขาก็คือเฮนรี่ แต่ในจักรวาลนี้เขานั้นเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน เฟรดก็เดินเข้าไปและพูดขอบคุณเฮนรี่ที่คอยช่วยเหลือเขามาตลอด เจ้าของปั๊มเนี่ยก็งง มาพังเสาไฟกันแล้วยังจะมาขอบคุณกันอีก เฟรดก็บอกเกตว่าถ้าเราฆ่ายูลอเขาก็จะต้องฆ่าเกตไปด้วย เพราะไม่อย่างนั้นจักรวาลทั้งหมดอาจจะล่มสลายไปได้ แต่เกตก็บอกว่าไม่เป็นไร ขอแค่เขาได้ฆ่ายูลอก็พอแล้ว ทั้งคู่ก็เดินทางมายังพิกัดที่ประตูมิติจะเปิด เกตก็สัมผัสได้ว่ายูลอนั้นอยู่ที่นี่ ทั้งคู่เริ่มตามหายูลออย่างระมัดระวัง สัญญาณเตือนระเบิดของเฟสก็ได้ดังขึ้น ทั้งคู่จึงต้องรีบหาที่หลบโดยเร็ว ระเบิดที่ยูลอแอบวางไว้ก็ทำงาน แรงระเบิดนั้นก็กระจายไปทั่วบริเวณ เฟรดออกมาจากที่ซ่อน และพยายามตามหาตัวเกตแต่ยูลอก็โผล่มาและเตะปืนของเขาทิ้ง ยูลอก็ตรงเข้าต่อสู้กับเฟรดและหักขาของเขา เฟรดก็พยายามหนีเพื่อไปหยิบปืน แต่ยูลอก็เข้าขัดขวางเอาไว้ ยูลอก็จัดการกับเฟรดจนเขานั้นเกือบจะตกลงไปข้างล่าง แต่แล้วเกตก็ปรากฏตัวออกมา ยูลอก็บอกว่าหลังจากนี้ก็จะเหลือเราเพียงคนเดียว เกตก็บอกว่าฉันจะไม่เป็นหนึ่งเดียว และแกก็จะไม่ได้เป็น ยูลอก็ได้ถอดเสื้อคลุมของเขาออก และเกตก็ตั้งท่าพร้อมต่อสู้ และนี่ก็คือการต่อสู้ของชายสองคนที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล ทั้งคู่ตรงเข้าต่อสู้กันทันที ความว่องไวและความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นมีพอๆกัน ทั้งคู่นั้นเข้าต่อสู้กันด้วยความสูสี แต่เกตนั้นก็เกิดพลาดท่า โดนยูลออัดจนเขากระเด็นไปไกล ยูลอก็คิดว่าเขากำจัดเกตได้แล้ว แต่เกตก็ลุกขึ้นมา และตั้งท่าพร้อมต่อสู้อีกครั้ง ทั้งคู่ตรงเข้าต่อสู้กันอีกครั้ง แต่คราวนี้เกตก็ได้ปรับเปลี่ยนวิธีการต่อสู้ โดยใช้กระบวนท่าของกังฟู ในรูปแบบอ่อนสยบแข็ง การต่อสู้ก็ดำเนินไปเรื่อยๆ คราวนี้เป็นยูลอที่พลาดท่า ถูกเกตอัดจนกระเด็นเช่นกัน ยูลอจึงไปหยิบขวานมาเพื่อเพิ่มความได้เปรียบ ยูลอตรงเข้าเพื่อหวังจะฟันเกต แต่เกตก็สามารถโจมตีกลับและแย่งขวานมาได้ เกตจ่อขวานไปที่หน้าของยูลอ จนทำให้ยูลอนั้นต้องเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไป เกตเข้าควบคุมตัวยูลอทันทีท่ามกลางโรงงานที่กำลังจะระเบิด เฟรดก็ได้บอกว่าอีก 30 วินาที ประตูมิติกำลังจะเปิด แต่แล้วเครื่องจักรก็เกิดระเบิดขึ้นมาทำให้เสื้อของเกตนั้นติดไฟ เขาจึงจำเป็นต้องรีบถอดมันออก เฟรดเข้าจับตัวยูลอทันที และบอกให้เกตรีบออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่จู่ๆประตูมิติก็ถูกเปิดออก จึงทำให้ทั้ง 3 คนถูกดูดเข้าไปด้วยกันทันที ทั้ง 3 คนได้มาถึงยังหน่วยพิทักษ์จักรวาล เจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้ว่าใครนั้นคือยูลอตัวจริง ยูลอก็ได้ชี้ไปที่เกตและบอกว่านั่นคือยูลอ เจ้าหน้าที่ก็รีบคุมตัวเกตไปทันที เขาถูกจับมานั่งบนเก้าอี้ เพื่อเตรียมตัวถูกส่งไปยังที่คุมขัง แต่เฟรดก็รีบเดินมาดู และสังเกตเห็นรอยแหวนที่นิ้วของเกต เฟรดจึงบอกว่านั่นมันไม่ใช่ยูลอ และเขาก็ชี้ไปที่ยูลอตัวจริง เกตก็ถูกปล่อยตัว และยูลอก็ถูกจับมานั่งแทนที่ จากนั้นประตูมิติก็เปิดออก และยูลอก็ถูกส่งตัวไปยังจักรวาลเฮดิสทันที เจ้าหน้าที่ก็บอกเฟรดว่าเกตอยู่ที่นี่ไม่ได้ และเขาจะต้องถูกส่งตัวกลับไป แต่เฟรดก็บอกว่าเขานั้นกลับไปไม่ได้ เพราะเขาอาจจะต้องถูกจำคุกตลอดชีวิต แต่เกตก็บอกว่าไม่เป็นอะไร และเขาจะยอมกลับไป และเขาก็เดินขึ้นไปที่เก้าอี้ด้วยตัวเอง แต่เฟรดก็เกิดคิดอะไรขึ้นมาได้ เขาจึงเข้าไปเปลี่ยนพิกัดปลายทางของประตูมิติ และประตูมิติก็ถูกเปิดออก เกตก็มาโผล่ที่จักรวาลแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหน และเขาก็ได้ยินเสียงร้องของสุนัขที่ถูกรถชน ซึ่งมันก็เหมือนกับสุนัขที่เขาเคยเลี้ยง เกตจึงเข้าไปช่วยมัน และพาเข้าไปในโรงพยาบาลสัตว์ที่อยู่ไกลๆ เขารีบเข้าไปหาหมอทันที เมื่อหมอหันมา เกตก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอนั้นก็คือทีเคภรรยาของเขานั่นเอง ยูลอถูกส่งตัวมาที่จักรวาลเฮดิส พวกนักโทษต่างก็พากันมาเพื่อต้อนรับน้องใหม่ ยูลอก็ประกาศศักดา และบอกว่าทุกคนนั้นจะต้องเป็นลูกน้องของเขา พวกนักโทษก็เข้าต่อสู้กับเขา แต่ไม่ว่าจะมากันสักกี่คน พวกเขาก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะยูลอได้อย่างแน่นอน และหนังก็จบลง ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ PingWie Studio ด้วยนะครับ